สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเนาะอาจารย์ได้ให้การบ้านไปทำตามหัวข้อนี้เลย แต่พบว่ายังไม่มีใครส่งการบ้านกลับมาเลย เพราะฉะนั้นเลยคิดว่าอาจจะยังงงๆ หรืออาจจะยังคิดไม่ออกว่าจะต้องทำยังไง วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาอธิบายการบ้านให้ฟังว่าจะต้องทำยังไง อย่างแรกดูโจทย์ก่อนเลย จากการศึกษาทางระบาดวิทยาเป็นการศึกษาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ประกอบไปด้วยการศึกษาปัญหาสุขภาพ การวิเคราะห์ปัจจัยหรือสาเหตุ การวางแผนดำเนินการ แล้วก็การประเมินผลนะ อันนี้คือเป็นนิยามของคำว่าการศึกษาทางระบาดวิทยา และส่วนที่สองก็คือขอบเขตการศึกษาในรายวิชานี้ก็คือเรื่องของแนวคิด ปัจจัยสามธรรมชาติของการเกิดโรค การวัดทางระบาดวิทยา การเฝ้าระวัง การสืบสวน การวินิจฉัยชุมชน และวิธีการศึกษาทางระบาดวิทยา ส่วนที่สองอันนี้จะเป็นวิชาต่างๆที่เราได้เรียนกันมานะคะอ่าแบ่งครึ่ง คำถามก็คือนักศึกษาคิดว่าจะนำแนวคิดทางระบาดวิทยาไปประยุกต์ใช้ในการส่งเสริมสุขภาพของคนในชุมชนได้อย่างไร ให้อธิบายแล้วก็ยกตัวอย่าง จะเห็นได้ว่าโอ้แค่อ่านโจทย์ก็งงแล้วคืออะไรเอาแนวคิดไปประยุกต์ใช้ทำยังไงอ่ะตัวช่วยให้มาคือรูปรูปนี้ เห็นไหมรูปการประยุกต์ระบาดวิทยาเพื่อการแก้ปัญหาสาธารณสุขเห็นรูปนี้อาจจะงงๆ ค่อยมาดูในรูปก่อนทีละตัว อย่างแรก เรื่องความสำคัญของปัญหา เรื่องนี้คุ้นๆไหม เราได้เรียนกันในเรื่องไหน เออ การวินิจฉัยชุมชนเนาะ การจัดลำดับความสำคัญของปัญหา ทีนี้พอได้ปัญหาออกมาแล้ว ก็ต้องมาดูเรื่องของการกระจายของปัญหาว่าอยู่ในคนกลุ่มไหนบ้างช่วงเวลาไหนที่มักจะมีปัญหานี้เป็นพิเศษ หรือกระจายอยู่ในพื้นที่ไหนนะคะ จากนั้นก็มาดูสาเหตุและก็ปัจจัย เพื่อที่จะมาเลือกมาตรการในการแก้ไขปัญหาให้ถูกต้องหลังจากนั้นก็ดำเนินการและมีการติดตามประเมินผล อันนี้คือเป็นภาพรวมทั้งหมดของระบบระบาดวิทยาในการแก้ปัญหาสาธารณสุข ทีนี้มาดูทีละตัวจำสไลด์นี้ได้ไหมคะระบบการแพทย์เชิงรุกก็คือเป็นระบบที่เราใช้ในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพของคนในชุมชนว่าทำยังไงให้คนที่ ยังไม่ป่วยเออแข็งแรงดีและก็จะไม่ป่วย หรือให้คนที่ป่วยไปแล้วให้เขามีความแข็งแรงขึ้น อันนี้เป็นหัวใจหลักของการส่งเสริมสุขภาพ เพราะฉะนั้นเราจะรอให้คนไข้มาหาเราที่โรงพยาบาลได้ไหม ไม่ได้ เราต้องเข้าไปหาเขาเนาะ วิธีที่วิธีการในการเข้าไปหาเขาก็คือ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการประเมินชุมชน ประเมินชุมชนดูอะไรบ้าง ก็คือดูข้อมูลทั้งหมดของคนในชุมชน ว่ามีข้อมูลเป็นอย่างไร พอเราได้ข้อมูลมาทั้งหมดแล้ว เราก็เอามาระบุปัญหา เออ ระบุปัญหาได้ยังไง ดูว่าจากข้อมูลเนี้ยมันมีข้อมูลตัวไหนบ้างที่มันเป็นปัญหานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในชุมชนนี้พบว่ามีอัตราคนป่วยเป็นโรคเบาหวานเยอะที่สุดเลย อ่า อย่างนี้เราก็อาจจะระบุได้ว่าชุมชนเนี่ยปัญหาเขาก็คือคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน หรือบางแห่งอาจจะมีปัญหาหลายปัญหา เราก็ list มาเป็นข้อข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มาจัดลำดับความสำคัญเนาะ แล้วก็มาจัดลำดับความสำคัญตามขนาดความรุนแรงความยากง่าย แล้วก็ความตระหนัก อันนี้พูดถึงเวลาที่เราไปทำงานในชุมชนจริงๆนะคะ ทีนี้ต่อมาพอเราได้เป็นปัญหาแล้ว เราก็ต้องมาศึกษาหาสาเหตุของปัญหา ศึกษาตามอะไร ไอ้นี่เลย ไอ้ตัวปัจจัยสามของเรา host agent environment เนาะ นอกจากนี้ต้องศึกษาถึงการกระจายของปัญหาด้วยตาม time place person อ่ะ อันนี้คือเป็นภาพรวมคร่าวๆ แล้วทีนี้เราจะเอามาเขียนงานเราได้ยังไงนะมาดู รูปนี้นะคะก็คือจะจากต่อยอดจากรูปแรกที่บอกว่าเริ่มจากความสำคัญของปัญหาใช่ไหม แต่ก่อนมันจะมาถึงตรงนี้มันต้องผ่านอะไรมาก่อน มันต้องมีเรื่องของการประเมินชุมชน แล้วก็วินิจฉัยชุมชนก่อน ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการศึกษาทางระบาดวิทยา พอเราเข้าไปอยู่ในชุมชนปุ๊บ เราก็จะใช้เครื่องมือเจ็ดชิ้น การสำรวจชุมชน แผนที่ชุมชน ดูแผนผังครัวเรือน ดูข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพและระบบสาธารณสุข เราจะได้ออกมาเป็นตัวนี้ อัตราส่วน สัดส่วน แล้วก็อัตรา พวกนี้คือเป็นตัวเลขข้อมูลที่เป็นตัวเลขของปัญหาสุขภาพ หลังจากนั้นเราก็เอาข้อมูลที่เป็นตัวเลขพวกนี้ไปวินิจฉัยชุมชน วินิจฉัยดูว่า ปัญหาพวกนี้อันไหนมันมีความรุนแรงมาก อันไหนมันมีขนาดมาก ก็เลือกเอาปัญหาที่สำคัญที่สุด ปัญหาที่คิดว่ามันน่าจะแก้ไขได้ ง่ายที่สุด เอามาเริ่มก่อน พอได้ปัญหาปุ๊บ เราก็มาดูที่การกระจายว่าการกระจายเนี้ยกระจาย กับใครบ้าง เกิดขึ้นกับใคร อันนี้เพื่ออะไร เอาไว้ใช้สำหรับการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย สมมุติว่าเราจะทำโครงการโครงการหนึ่ง เพื่อแก้ไขปัญหาชุมชนเนี่ย ยกตัวอย่างชุมชนเมื่อกี้ที่เป็นโรคเบาหวานใช่ไหม เราพบว่าคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานเนี่ย คนส่วนใหญ่จะอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี คนที่ป่วยนะ ส่วนใหญ่อายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี แสดงว่าโรคเบาหวานของชุมชนนี้ มันมีการกระจายอยู่ในกลุ่มคนเนี่ยเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะจัดโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่ง เราก็ควรจะเน้นกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ก็คือคนอายุระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ ปี นะคะ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่แน่ใจอ่าเราสามารถมาศึกษาสาเหตุและปัจจัยเพิ่มเติมได้ โดยจากการศึกษาทางระบาดวิทยา มีอยู่ ห้า แบบ อย่างแรกสำรวจ สำรวจก็คือจะได้เป็นข้อมูลทั่วไป ข้อมูลว่าเพศหญิงมีกี่คนที่เป็นโรค เพศชายมีกี่คน อาชีพทำอาชีพอะไรอะไรพวกนี้นะคะ ข้อมูลพวกนี้เราจะเอามาใช้เป็นข้อมูลในการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย เนาะ หรือเป็นการสำรวจเชิงวิเคราะห์ เชิงวิเคราะห์ก็คือเราจะได้ปัจจัยที่มันน่าจะเป็นสาเหตุของปัญหา เออมีการวิเคราะห์ทางสถิติที่แบบเออปัจจัยตัวเนี้ยน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคเบาหวานในกลุ่มนี้นะ พอเรารู้ปัจจัยตัวนี้แล้วปุ๊บเราก็จะสามารถมากำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้ หรืออาจจะใช้เป็นการศึกษาแบบย้อนกลับหรือไปข้างหน้าก็ได้ ทั้งสามตัวนี้จะได้ตัวที่เป็นปัจจัยเหมือนกัน และอันสุดท้ายก็คือการศึกษาแบบทดลอง การศึกษาแบบทดลองก็คือ ถ้าเรารู้ว่าไอตัวปัจจัยตัวเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาแล้ว ถ้าเราลอง ตัดปัญหาออก ตัดปัจจัยตัวนี้ออกไป ไอตัวปัญหาสุขภาพเนี้ยมันยังมีอยู่หรือเปล่า นะคะ การศึกษาแบบทดลองเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้เพื่อการหาวิธีการรักษาเนาะมันก็จะอยู่ในขั้นนี้ ในช่วงของการดำเนินการ แล้วก็เพื่อใช้ในการประเมินว่าไอตัวมาตรการของเราเนี่ย มันใช้ได้ผลหรือเปล่า อ่ะยกตัวอย่างการประเมินชุมชน ก็สมมติว่าอาจารย์ได้รับดูแลชุมชนชุมชนหนึ่ง อาจารย์ได้ข้อมูลมาแล้วปุ๊บ พบว่ากลุ่มนี้มีอัตราการป่วยเป็นโรคเบาหวานอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าพอมาจัดลำดับความสำคัญแล้วเนี่ย อาจารย์ก็เลยจัดลำดับความสำคัญให้คนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญอันดับหนึ่งที่ต้องแก้ไข หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะไปดูกลุ่มคนที่เขาเป็นโรคเบาหวาน ว่าใครบ้างที่เป็นโรคเบาหวาน พอดูว่าใครที่เป็นโรคเบาหวาน พบว่ากลุ่มแรกเป็นกลุ่มเกษตรกร อ่ากลุ่มที่สองเป็นกลุ่มชาวบ้าน เสร็จแล้วทีนี้ขั้นตอนต่อมาอาจารย์ก็จะมาหาสาเหตุและปัจจัยว่าเอ๊ะทำไมกลุ่มนี้ถึงเป็นโรคเบาหวานเยอะนะ อาจารย์ก็จะไปทำแบบสำรวจเขาดูพฤติกรรมเขา ว่าเขามีพฤติกรรมการกินเป็นอย่างไร พฤติกรรมการออกกำลังกายเป็นยังไง ถ้าคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วเนี่ยเขาไปพบแพทย์เป็นประจำหรือเปล่า กินยาเป็นประจำหรือเปล่า อันนี้คือเป็นการสำรวจพฤติกรรมของเขาเพื่ออะไร เพื่อดูว่าสาเหตุจริงๆที่ทำให้เขาเป็นโรคเบาหวาน หรือทำให้เขาไม่สามารถจัดการกับปัญหาเบาหวานเขาได้เนี่ย เออ เกิดจากอะไร พอสำรวจไปปุ๊บ อาจารย์พบว่า ปัญหาก็คือเรื่องของการกิน เรื่องของอาหาร พบว่าคนกลุ่มนี้มีพฤติกรรมการกินข้าวเหนียว เออ ชอบกินข้าวเหนียวมาก ทั้งๆที่พอไปหาที่โรงพยาบาลหมอก็จะสั่งแล้วว่า เออ ต้องงดข้าวเหนียวลงนะ อะไรเงี้ย เขาก็ไม่เชื่อ เพราะว่าเขาคิดว่า เออ เนี่ยข้าวเหนียวมันเป็นอาหารหลักของเขานะ ถ้าเขาไม่กินเนี่ย รู้สึกเหมือนไม่ได้กินข้าว อาจารย์ก็จะเลือกมาตรการในการแก้ไขปัญหาก็คือเรื่องของอาหาร การกินข้าวเหนียว การกินขนมหวาน อ่า สมมติว่าอาจารย์เลือกมาละ อาจารย์สร้างนวัตกรรมขึ้นมา ให้ความรู้ แล้วก็ทำยังไง คืออาจารย์ไม่ได้ห้ามให้เขาไม่ให้เขากินข้าวเหนียว แต่อาจารย์ให้เขารู้วิธีการ จำกัดปริมาณ อ่า ว่าทำยังไงถึงกินแค่ไหนถึงจะพอดี เสร็จแล้วอาจารย์ก็ดำเนินการไปเรื่อยๆ พอผ่านไป สามเดือน หกเดือน อาจารย์ก็มาติดตามประเมินผล ว่าผลโครงการของอาจารย์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าผลโครงการพบว่า อัตราการป่วยเป็นโรคเบาหวานลดลง หรือ เอาที่เห็นภาพชัดเจนกว่านั้นก็คือ ปริมาณน้ำตาลสะสมของคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยลดลง เออ ถ้าเป็นน้ำตาลสะสมลดลงก็แสดงว่าคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานเขาสามารถควบคุมระดับน้ำตาลของตัวเองได้ดีขึ้น ก็เท่ากับโครงการอันเนี้ย success อันนี้คือเป็นตัวอย่างในการเอาระบบ แนวคิดของระบาดวิทยามาใช้ เอามาใช้ตรงไหนบ้าง อย่างแรกเลยคือเราเอาข้อมูลที่เป็นตัวเลข มาใช้อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองจากข้อมูลตัวนี้เราเอามาจัดลำดับความสำคัญนะคะ ตัวที่สอง อันที่สามอันนี้สำคัญมาก เราเอามาดูการกระจายเออการกระจายนี้คือเป็นแนวคิดหลักของระบาดวิทยาเลยว่าใคร ที่ไหนเมื่อไหร่ที่เขาเป็นโรคแบบนี้บ้างนะคะ พอเราเน้นว่าบุคคลเนี้ยเขามีความเสี่ยงเป็นโรคนี้มาก เราก็จะสามารถหาวิธีการแก้ไขได้ถูกต้อง แต่ถ้าบุคคลกลุ่มเนี้ยโอ้ยมีหลายกลุ่มบุคคลมากเลย สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ ศึกษาสาเหตุและปัจจัย อันนี้ตัวอย่างอาจารย์ทำโดยวิทยาลัยก็คือการสำรวจ เนาะอาจารย์ก็ไปลงพื้นที่สำรวจเลย ก่อนสำรวจอาจารย์ก็จะดูตาม host agent แล้วก็ environment ก่อน คืออาจารย์เอาตัวคำตัว host agent environment อาจารย์ก็วิเคราะห์มาว่าเบาหวานเนี่ยน่าจะเสี่ยงเรื่องปัจจัยพวกไหนบ้าง อาจารย์เอาปัจจัยพวกนี้มาตั้งเป็นแบบสอบถาม แล้วก็ไปสำรวจ พอสำรวจเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ได้ออกมาว่ามีปัจจัยตัวนี้ ที่มันน่าจะเป็นปัญหา แล้วก็เอาตัวปัจจัยเนี่ยค่ะ มาสร้างเป็นมาตรการในการแก้ไขปัญหา เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีการติดตามและก็ประเมินผล นะคะ แต่ทีนี้สิ่งที่เราได้เรียน สิ่งที่เราได้เรียน มันตัดครึ่ง มันอยู่แค่ครึ่งนี้ ครึ่งนี้คือเป็นเรื่องของ ระบาด โอ้ยลายมือแย่มากนะครึ่งนี้คือเป็นเรื่องของระบาด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเอามาอธิบายให้อาจารย์ฟังเนี่ย ก็คือจะอยู่ในโซนนี้ แต่ที่บอกว่าควรจะให้ครบกระบวนการก็คือเราอาจจะยกตัวอย่างถึงได้แค่เรื่องการหาสาเหตุแล้วก็ปัจจัยเนาะ หลังจากนั้นเราก็ต้องพูดถึงด้วยว่าถ้าเราหาสาเหตุและปัจจัยได้แล้วเนี่ย สิ่งต่อไปที่จะทำก็คืออะไร ก็คือการสร้างมาตรการในการแก้ไขปัญหาดำเนินการแก้ไขปัญหา และอันสุดท้ายเพื่อให้ครบกระบวนการก็คือต้องมีการติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน นะคะ อันนี้ถึงจะครบ องค์ประกอบทั้งหมด เนาะ ก็ หวังว่า จะพอเห็นภาพมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราสามารถเขียนบรรยายออกมาได้เนาะ สาเหตุที่ให้เขียนบรรยายเนี่ย เพราะว่าบางครั้งการที่เราเล่าให้ฟังอ่ะ มันอาจจะ ยังไม่ได้มีการจัดลำดับความคิดอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราเขียนเนี่ย เราจะค่อยๆกลั่นกรองความคิดเราออกมา เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือให้เขียนจากความเข้าใจนะคะ ไม่ใช่ไปเปิด Google เจออันไหน เออ อันนี้มันน่าจะใช่ก๊อปมาใส่เลย อันนี้ก็ไม่โอเคนะ เพราะว่าบางที Google น่ะเขาเขียนไม่รู้เรื่องเนาะ แต่อาจารย์เชื่อว่าถ้าเราเข้าใจแล้วเราเขียนไล่ๆมา ถ้าเราไม่สามารถเขียนเป็นบรรยายออกมาได้ เออ ถ้าเราเขียนบรรยายออกมาไม่ได้ เราวาดรูปก็ได้ ทำเขียนเป็นแผนผังให้อาจารย์เข้าใจก็ได้ อันนี้โอเค โอเคนะคะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ถามในไลน์นี้ได้เลยนะ โอเค วันนี้สวัสดีค่ะ